รายการสมรภูมิบ้านทุ่งสี่ภาควันนี้เรามากันที่จังหวัดแพร่เพื่อมาแห่ระเบิดกัน พบกับดารารับเชิญที่มีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดแพร่อย่างลึกซึ้ง
ที่เราเชิญน้องแพรมาเพราะว่าน้องแพรเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในหมวดจังหวัดแพร่แต่ไม่ใช่คนจังหวัดแพร่
แต่ไม่ได้เกิดที่แพร่
เพราะว่าน้องแพรแพรแพร่ เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันแห่ระฆังเข้าวัด อ่าเห็นไหมเห็นไหม ปกป้องพี่ไง ปกป้อง ปากขอร้องว่าให้โดน
พบกับรายการสมรภูมิบ้านทุ่งสี่ภาคได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งทางช่อง True for You